หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้สูงอายุจะต้องมีการออกกำลังกาย หรือว่าออกกำลังกายไปเพราะอะไรทำไมผู้สูงอายุจะต้องดูแลในเรื่องของรูปร่าง เพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันด้วยนะคะ ฉะนั้นบ้านไหนเนี่ยที่มีผู้สูงอายุก็ควรดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกิฟนะคะในรายการ The Senizens Studio วันนี้เนี่ยกิฟจะมาพูดในเรื่องของความสำคัญของผู้สูงอายุในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะที่จริงเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าในเรื่องของการดูแลรูปร่างทั่วไปนะคะทุกคนการออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยจุดประสงค์ของเราหลักๆเนี่ยคือเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มในผู้สูงอายุนั่นเอง หลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มได้มากกว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยหลายเท่ากันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีอายุเฉลี่ย 65 ปีขึ้นไปนะคะ อัตราความเสี่ยงในการล้มเนี่ยถึง 28-35% กันเลยทีเดียวนะ และนอกจากนั้นนะคะสำหรับใครที่มีอายุเฉลี่ย 75 ปีขึ้นไปเนี่ยมีอัตราความเสี่ยงที่จะเกิดความล้มถึง 32-42% เลย ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆนะคะ นอกจากในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มแล้วเนี่ยแล้วทุกคนรู้ไหมว่าการล้มเนี่ยแหละเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะที่สามารถทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งตามสถิติที่อ้างอิงนะคะ การล้มในผู้สูงอายุเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุมีอัตราความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียชีวิตเนี่ยรองมาเป็นอันดับ 2 รองมาจากอุบัติเหตุบนท้องถนนกันเลย เห็นถึงความอันตรายแล้วก็ความสำคัญกันหรือยังคะ ซึ่งการล้มในผู้สูงอายุเนี่ยมันสามารถส่งผลไปในเรื่องของกระดูกหัก หรือว่าถ้าเกิดอันตรายมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนไปถึงสมองถึงขั้นพิการ หรือว่าไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองต่อได้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ล้มก็ได้นะคะ ซึ่งปัจจัยความเสี่ยงของผู้สูงอายุที่จะเกิดการล้มได้เนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 2 ทางด้วยกัน 1 ก็คือปัจจัยภายนอก สภาพแวดล้อม สิ่งของหรือว่าสถานที่ที่เราไปนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือปัจจัยภายในนั่นเองระบบร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามอายุไข ไม่ว่าจะเป็นสายตาผ้ามั่ว หรือว่าโรคประจำตัว รวมถึงในเรื่องของการทรงตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็มีส่วนด้วยนะคะ การที่เราจะป้องกันในเรื่องของการล้มในผู้สูงอายุเนี่ยหลักๆ เราก็เลยจะต้องจัดการทั้งหมด 2 ทางด้วยกัน ทางแรกก็คือเราจะต้องจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเนาะไม่ให้มันมีสิ่งกีดขวาง หรือว่าถ้าเกิดมันมีทางต่างระดับจำเป็นจะต้องวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราควรจะต้องจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบนะคะ อยู่ในที่ที่ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเดินไปแล้วไม่เฉี่ยวชนได้ หรือว่าสามารถเดินภายในบ้านได้อย่างสะดวกเนาะและถ้าเกิดมันมีทางต่างระดับหรือว่าบันไดเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันเหมาะสมกับผู้สูงอายุมากที่สุด เพื่อป้องกันการสะดุดล้มนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 ที่เราบอกไปก็คือปัจจัยภายในนะคะ ในเรื่องของสายตาผ้ามัว หรือว่าโรคประจำตัวอันนี้เราก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอหรือว่าทานยารักษานะคะ เพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดจากโรคประจำตัวภายใน อย่างเช่น แขนขาอ่อนแรง หรือว่าโรคพาร์กินสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่มันมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็หลายๆ คนอาจจะมองข้ามกันไปนะคะ ก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หรือว่าการออกกำลังกายในผู้สูงอายุนั่นเอง เพราะว่าใครหลายๆ คนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็น หรือว่ามันไม่ได้มีความสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุเนาะเขาอาจจะมองว่าแก่แล้วไม่เห็นจำเป็นจะต้องดูแลรูปร่าง หรือว่าทำไมแก่แล้วเราจะต้องมาเร่งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เราออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ เพื่อส่งเสริมในการยืน การเดิน การทรงตัว หรือว่าการนั่ง รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันในตัวผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ฉะนั้นจุดประสงค์ของการออกกำลังกายในผู้สูงอายุกับบุคคลทั่วไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ ใครที่เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุแล้ว เราจะต้องพยายามชวนพ่อแม่พี่น้องที่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายกันเนาะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มในผู้สูงอายุไปได้นะคะทำให้เขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะสามารถเดินเหินได้สบาย การทรงตัวดี แล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บได้อีกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกิฟก็ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มในผู้สูงอายุไปแล้วทำให้เห็นความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกาย ฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคลิปหน้ากิฟจะพาทุกท่านมาออกกำลังกายท่าง่าย ๆ สามารถทำตามได้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลย เราควรออกกำลังกายแบบไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับพวกท่านนะคะ ซึ่งมันจะมีความยากง่ายแค่ไหนนะคะ ก็รอติดตามชมที่คลิปหน้าได้เลยสำหรับวันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ